บทที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ โชคชะตาและคุณสมบัติไม่เพียงพองั้นหรือ อูเฟยเยี่ยนขมวดคิ้วเมื่อเธอได้ยินคำเหล่านี้ และโพล่งออกมา อาจารย์ทำไมโชคชะตาถึงไม่เพียงพอ เมิงฉางเซิงพูดอย่างเฉยเมย โดยการเปรียบเทียบแล้วเวลาของเจ้าในการเข้าสู่การฝึกฝนบำเพ็ญตนนั้นสั้นเกินไป และคนที่เดินเส้นทางสายนี้ยังมีอีกมากมายที่เจ้ายังไม่เข้าใจสิ่งที่จำเป็นต้องเข้าใจ แต่ในอนาคตถ้าเจ้าเข้าใจหลักการโหราศาสตร์และคำทำนายในคัมภีร์แห่งการเปลี่ยนแปลง เจ้าจะรู้ว่าคนเรามีชะตากรรมมากมาย และทุกอย่างโชคชะตาเป็นกุญแจสำคัญ อูเฟยเยี่ยนถามด้วยความประหลาดใจ อาจารย์คะแล้วโชคชะตาคืออะไร เมืองฉางเซิงกล่าวว่า โชคชะตาเป็นรากฐานของมนุษย์และไม่ว่าคนหรือสัตว์โชคชะตาที่เฉพาะเจาะจงอาจเทียบได้กับลำต้น และกิ่งก้านของสวรรค์และโลกอย่างเช่นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์แมนจูและราชวงศ์ชิงหรือราชวงศ์หมิง ส่วนใหญ่ต้องมุ่งเน้นไปที่โชคชะตาเช่นกัน แต่ถ้าพวกเขาต้องการมีอำนาจและบินไปบนท้องฟ้าได้ พวกเขาต้องมีโชคชะตาเสือหรือโชคชะตางูใหญ่เป็นอย่างน้อย และแม้แต่ที่สูงขึ้นไปอีกคือโชคชะตาของมังกร ยิ่งโชคชะตาสูงเท่าไหร่เส้นทางการฝึกฝนก็จะยิ่งราบรื่นขึ้นเท่านั้น และโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตนเองกับสวรรค์ก็จะยิ่งมากขึ้นเป็นเงาตามตัว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เมืองฉางเซิงก็ถอนหายใจ ชะตากรรมของฉันโชคชะตาของกิเลนแม้ว่ากิเลนจะแข็งแกร่ง แต่หากเจ้าต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองกับสวรรค์จริงๆแค่นั้นมันยังไม่เพียงพอ อูเฟยเยี่ยนถามโดยไม่รู้ตัว แล้วโชคชะตาแบบไหนล่ะคะที่เพียงพอ เมืองฉางเซิงถอนหายใจ หากเจ้าต้องการเปลี่ยนชีวิตของเจ้ากับโชคชะตาบนสวรรค์ โชคชะตาของมังกรเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่มีคุณสมบัติ แต่แม้ว่าเจ้าจะมีโชคชะตาของมังกร ก็เป็นเพียงคนที่มีคุณสมบัติที่จะเปลี่ยนโชคชะตากับสวรรค์ได้เท่านั้น และผู้ที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตากับสวรรค์ได้จริงๆนั้นจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่เก่งที่สุดในโชคชะตาของมังกร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เมืองฉางเซิงก็หยุดเล็กน้อยหลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ ถ้าเป็นชะตากรรมของมังกรโอกาสของความสำเร็จจะสูงขึ้นมาก อูเฟยเยี่ยนรีบถาม อาจารย์แล้วชะตากรรมของศิษย์กับศิษย์พี่ล่ะจะเป็นอย่างไร เมืองฉางเซิงพูดอย่างเฉยเมย เจ้าและจูลู่ทั้งคู่เป็นโชคชะตาของเสือซึ่งเป็นชะตากรรมที่ต่ำที่สุดในบรรดาผู้ฝึกฝนบำเพ็ญตน แม้ว่าการเข้าสู่เส้นทางสายนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้าทั้งสอง แต่ถ้าเจ้าต้องการไปให้ไกลกว่านี้มันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น แต่อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของผลลัพธ์ยาเม็ดนี้ คือการที่ฉันเพิ่มโอกาสให้พวกเจ้า อูเฟยเยี่ยนถามด้วยสีหน้าสลดใจ ท่านอาจารย์ท่านไม่ต้องการช่วยเหลือเราให้มากกว่านี้สักหน่อยหรอกหรือ ในเมื่อศิษย์พี่และฉันมีโชคชะตาที่ไม่เพียงพอ ในตอนนี้สุนัขชิงที่อยู่ด้านนอกได้รวมเอาพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางเกือบเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เมื่อศิษย์พี่และฉันอ่อนแอไม่มีทักษะมากนัก หากไม่มีเครื่องมือวิเศษที่ทรงพลังมากกว่านี้ ฉันเกรงว่าจะเป็นการยากที่จะสร้างอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ในการต่อต้านราชวงศ์ชิงกอบกู้ราชวงศ์หมิงให้สำเร็จได้ เมืองฉางเซิงยิ้มและพูดว่า เฟยเยี่ยนตลอดชีวิตของอาจารย์สมบัติการเรียนรู้และพวกของอาถรรพ์ต่างๆโชคชะตาได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ในอนาคตเฉพาะผู้ที่ถูกกำหนดให้มีโชคชะตาที่สูงกว่าฉันเท่านั้นที่จะมีโอกาสรับมันได้ และใครก็ตามที่สามารถรับมันได้จะเป็นผู้รับมรดกของฉัน ในเวลานี้อูเฟยเยี่ยนฉายแววเศร้าหมอง เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าอาจารย์กำลังจะตายในอนาคตอันใกล้นี้ เขายังกล่าวถ้อยคำที่โหดร้ายเช่นนี้กับตัวเอง ตามที่เขาพูดหมายถึงตัวฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดทักษะและอาวุธวิเศษของเขาใช่ไหม เพียงยาเม็ดเขียวนิรันดร์ที่เขามอบให้นี้ ก็ถือว่าให้หน้ามากพอแล้ว ในขณะนี้อูเฟยเยี่ยนรู้สึกหดหู่ใจอย่างมากความกตัญญูต่อเมืองฉางเซิงจู่ๆก็หายไปทันที และสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงความไม่เต็มใจและความเกลียดชังที่รุนแรงเท่านั้น บทที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า อย่างไรก็ตามเธอไม่กล้าที่จะแสดงอาการใดๆต่อหน้าเมืองฉางเซิง ดังนั้นเธอจึงได้แต่ฝังความเกลียดชังนี้ไว้ในใจ ในเวลานี้เมืองฉางเซิงหยิบแหวนออกมาส่งให้หลินจูลู่และพูดว่า จูลู่เจ้าเป็นคนซื่อตรงและเข้าใจในความชอบธรรม แต่ในกระดูกของเจ้าเจ้ายังเป็นคนใจดีเกินไปและในอนาคตเจ้าจะต้องทนทุกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่แหวนเป็นของโปรดของอาจารย์แต่บัดนี้อาจารย์ไม่ต้องการมันแล้ว อาจารย์จึงมอบให้เจ้าหากเจ้าเข้าใจความลึกลับของมันได้ก่อนวาระสุดท้ายของตัวเองเจ้าสามารถอยู่อย่างอาจารย์ได้อีกห้าร้อยปี ในฐานะอาจารย์ฉันหวังว่าเจ้าจะสามารถยึดดินแดนของชาวฮั่นกลับมาได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับที่แม่ทัพซือหม่าผู้ยิ่งใหญ่ที่ขับไล่เผ่าชงหนูออกจากดินแดนฮั่นได้ในสมัยนั้น จากนั้นพาเหล่าทหารม้าดื่มน้ำในแม่น้ำเพื่อฉลองชัยชนะ อูเฟยเยี่ยนซึ่งอยู่ข้างๆรู้สึกอกหักมากขึ้นเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เธอรู้ว่าความหมายอื่นในคำพูดของอาจารย์คือเธอไม่ซื่อตรงพอ และยังมีช่องว่างขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับศิษย์พี่ของเธอ ซึ่งทำให้เธอไม่มีความสุขมากยิ่งขึ้น ทว่าในตอนนี้หลินจูลู่ไม่ต้องการรับแหวน เขารีบปฏิเสธ อาจารย์ท่านช่วยศิษย์มามากเกินไปแล้วแหวนนี้ศิษย์รับไม่ได้หรอกครับ เมืองฉางเซิงยิ้มอย่างใจเย็นและโยนแหวนให้หลินจูลู่ ทันใดนั้นแหวนก็หายไปในอากาศและในวินาทีต่อมามันก็อยู่บนนิ้วของหลินจูลู่แล้ว ก่อนที่หลินจูลู่จะคิดหาเหตุผลได้อีก เมืองฉางเซิงก็กล่าวว่า จูลู่ตอนนี้แหวนได้จดจำเจ้าเป็นนายแล้ว ดังนั้นเจ้าควรรักษามันให้ดีหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าในอนาคต แหวนวงนี้อาจช่วยเจ้าได้ และทั้งหมดนี้มันคือ โชคชะตา หลังจากพูดจบนกกระเรียนสองตัวที่เมืองฉางเซิงเลี้ยงไว้ก็เข้ามาทันที และนกกระเรียนสองตัวก็ยืนขนาบข้างของเมืองฉางเซิง และมันเอาคอของมันถูไถไปกับร่างกายของเขาไม่หยุด พลางคร่ำครวญราวกับร้องไห้ เมืองฉางเซิงยื่นมือไปลูบตัวนกกระเรียนทั้งสอง จากนั้นเขาก็ยืนขึ้นและพูดว่า หมดเวลาของอาจารย์แล้วลาก่อนพวกเจ้าจงออกไปจากที่นี่แล้วอย่ากลับมาอีก หลินจูลู่น้ำตาไหลพลางร่ำไห้และพูดว่า อาจารย์ศิษย์คนนี้ต้องการไปส่งท่านเป็นครั้งสุดท้าย เมืองฉางเซิงโบกมือ ฉันฝึกฝนที่นี่มาหลายร้อยปีแล้ว และนี่ไม่ใช่แค่ถ้ำของฉันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหลุมฝังศพของฉันด้วย มาสิ เขามองไปที่นกกระเรียนทั้งสองตัวและพูดอย่างใจเย็น มีพวกมันอยู่กับฉันแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว หลังจากพูดอย่างนั้นเมืองฉางเซิงก็ยื่นมือขวาออกมายกแขนเสื้อขึ้นแล้วโบกมือ ดวงตาของหลินจูลู่และอู่เฟยเยี่ยนมืดไปครู่หนึ่งในชั่วพริบตา จากนั้นทั้งสองก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าพวกเขากลับมาที่ถ้ำที่ทั้งสองนั่งสมาธิและฝึกฝนบำเพ็ญตน ในเวลานี้หลินจูลู่ตะโกนทันที อาจารย์ เสียงนั้นดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ หลังจากตะโกนอย่างนั้นเขาก็วิ่งออกจากถ้ำแต่ถ้ำเดิมที่ปรมาจารย์เคยฝึกฝนและอาศัยอยู่จู่ๆก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยในทันที และถ้ำขนาดใหญ่ก็หายไปอย่างสมบูรณ์ ราวกับว่ามันไม่เคยมีมาก่อนยังไงอย่างนั้น หลินจูลู่ดูตกใจทันใดและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในขณะนี้ในหุบเขามีเสียงนกกระเรียนร้องครวญครางราวสองสามตัวที่สะท้อนออกมาทันที หลังจากนั้นเสียงร้องของนกกระเรียนก็แผ่ออกไปทางทิศตะวันตก และรู้สึกไกลออกไปเรื่อยๆ หลินจูลู่รู้ว่าอาจารย์ได้มาถึงตรงจุดนั้นแล้วและขี่กระเรียนไปทางทิศตะวันตก ดังนั้นเขาจึงคุกเข่าลงกับพื้นและสะอื้นพูดว่า อาจารย์ จูลู่ขอบคุณสำหรับความกรุณาของท่านที่ได้อบรมพร่ำสอนศิษย์คนนี้ หลังจากพูดจบเขาก็เคาะหัวอย่างหนักสามครั้งทันที ในเวลานี้เสียงของอูเฟยเยี่ยนดังขึ้นข้างหลังเขาทันใด นี่พี่ชาย ทำไมคุณถึงบูชาไอ้แก่นั่นขนาดนั้น หลินจูลู่หันศีรษะขวับกลับมาทันทีและตะโกนด้วยน้ำตากลอเบ้า เฟยเยี่ยน ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ แม่ทัพต้าซือหมาผู้ยิ่งใหญ่หรือฮัวชวี่ปิ้งได้ออกรบตั้งแต่อายุ สิบแปด เปิดศึกขับไล่เผ่าชงหนูจนไม่กล้ารุกรานดินแดนชาวฮั่นอีก เมื่อจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ทรงพระราชทานสาวงามให้หลายนางแต่อีกฝ่ายไม่รับ จึงมีวลีเด็ดที่ว่าชงหนูไม่สิ้น ไม่ขอถวิลมีครอบครัว จากนั้นคำคำนี้ก็กลายเป็นวลีเด็ดในการปลุกใจเหล่าทหารกล้าเรื่อยมา อีกทั้งยังเป็นแม่ทัพที่ให้กำลังใจเหล่าทหารได้ดีมากๆเมื่อครั้งที่ทำศึกกับเผ่าชงหนูที่เชี่ยวชาญทางด้านม้าศึก จนได้รับชัยชนะจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ได้มอบสุราเลิศรสให้หนึ่งขวดแต่ทว่าสุราหนึ่งขวดไฉนเลยจะสามารถดื่มได้ทั้งกองทัพ เขาจึงกล่าวว่าเหล่าทหารกล้าของข้า วันนี้ข้าจะดื่มสุรากับพวกเจ้าทุกคนเพื่อฉลองชัยชนะ กล่าวจบเขาก็เทสุราชั้นเลิศลงในแม่น้ำ แล้วพาเหล่าทหารพร้อมทั้งม้าศึกดื่มน้ำในแม่น้ำเพื่อเฉลิมฉลอง แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง